สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck Salamangreat นะครับ เป็นตาแรกของ Salamangreat นะเพราะเพิ่ง re-rank มาใช่ไหมตอนนี้เริ่มก่อนครับ มือแรกนี่ถือว่าพอใช้ได้นะ เพราะมีเป็นชีนิวครับ เอาไว้ช่วยให้เรา run ได้แบบราบรื่นใช่แล้วก็ Circle ครับ ขึ้นมา 2 ใบนี้ก็อาจจะเยอะไปหน่อยนะ แต่ว่ามันเป็นเวทเร็วครับ ถือว่าใช้ได้นะ เพราะเดี๋ยวก็แปะปุ๊บแล้วก็ search เป็น ออฟไฟก็ได้เก่งๆ แล้วก็มีเป็น Lady Debug ครับ จริงๆ Lady Debug ใบเดียวก็เล่นได้เลยนะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราปาเป็น Circle ครับ เช็คอุลาระก่อน แล้วก็ทีเด็ดครับ มีลูกหินนะ ลูกหินที่แบบไม่ค่อยจะรักดีเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้ขึ้นมามือแรกนะ น่าจะพอได้ใช้บ้าง ตรงนี้เริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย เม็ดหนึ่งครับ Circle นะ เช็คอุลาระครับ ไม่โดนเลยนะ search เป็นกาเซลครับ ตรงนี้เราเก็บ Lady Debug ไว้ก่อนนะ เพราะเรา search กาเซลมาใช่ไหมฝั่งข้ามจะรู้ว่าเรามีกาเซลครับ เพราะงั้นถ้าเกิดเราเล่นใบอื่นปุ๊บ มันก็เหมือนเป็นการเปิดมือให้ฝั่งข้ามเห็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่ดีนะ เพราะงั้น search กาเซลมาครับ ลงกาเซลเลย รอบก่อนหน้านี้ครับ เล่นเป็นออฟไฟไปใช่ไหมตรงนี้เดี๋ยวเราลองเป็น combo ที่เริ่มจากกาเซลดูบ้างนะ แบบเปลี่ยนบรรยากาศอะไรอย่างนี้ กาเซลครับจะโม่ แล้วก็โดนอิมเปอร์ครับ อิมเปอร์ก็เรียบร้อยนะ อุตส่าห์ถือชี้นิ้วไว้นะ ไม่ช่วยเลยเลย ทีนี้น่าจะไปต่อยากนะ รีโซครับ แล้วก็ลิงก์ต่อครับ เป็นแมวนะ ตรงเนี้ยครับ ถ้าเกิดไอ Circle เนี่ยมันไม่มี once per turn นะ เรายังพอไปต่อได้บ้างครับกับ search กาเซลขึ้นมืออะไรอย่างนี้ แล้วก็จะได้โดดได้ใช่ไหม แต่ว่า พองี้เราลิงก์เป็นแมวก็ได้ครับ เดี๋ยวแมว search field มาถือไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน search ครับ โอ้เรียบร้อยสองใบเหลือจะเชื่อ รีโซครับ ทีนี้แค่จะไม่ได้เลยนะ แล้วก็ไม่มีของเล่นต่อด้วย ก็ค่อนข้างยากลำบากครับ แต่ว่าเรามีนิบิรูนะ ก็หวังว่านิบิรูจะสำเร็จครับ แล้วเรามีเป็นชีนิ้วด้วยใช่ไหม แล้วก็ซามาเกล Circle ครับ ไอ้นี่มันเป็นเวทเร็วครับ เก่งมากๆนะ มันเปิดแล้วก็ search turn ฝั่งข้ามได้ด้วย ซึ่งสุดยอดไปเลย ก็ตอนนี้เซตเป็นคู่กับชีนิวครับ เผื่อได้ขัดนะ เพราะนี่มือเขา3ใบครับ จั่วเป็น4ใช่ไหม เรามีนิบิรูครับ แล้วก็มีชีนิว น่าจะพอทำอะไรได้บ้างครับ สวยนี่เซตหลอกนะ เผื่อเขาจิ้ม จิ้มปุ๊บแล้วก็ chain สบายๆ แล้วพอตาหน้าครับ ถ้าเกิดเรารอดอ่ะ เราค่อยเล่นเป็น Lady Debug ก็ได้เป็น combo ของ Lady Debug นะ พันเลย ไม่หนึ่งครับ โอ้ฟ้าผ่าเลยจะเชื่อ น่าจะเป็น OTK ถ้าทรงนี้ บาคูมหายไป แล้วก็ลงเป็น Scarecrow ครับ ถ้าเกิดเป็นริชาร์ดนำมาก่อนเนี่ย คิดว่าน่าเป็น Scarecrow แท้นะ ถ้าอย่างเงี้ยเป็น XOTK ครับ ถ้าเกิดไม่มีนิบิรูเนี่ยอาจจะแพ้ไปแล้ว แต่ว่าโชคดีครับที่เรามีนิบิรูนะ เพราะตัวลิงก์3มันต้องเป็นลิงก์3ใช่ไหมลง1 2 3 แล้วลิงก์ แล้วก็ต้องเรียกเพื่อนอีกคนหนึ่งครับ เพื่อลงเป็นให้แบบโอนเอฟเฟกอะไรเงี้ย มันจะเป็น5ครั้งพอดีครับ พอเขาเข้าไปให้ปุ๊บ เรามีลูกหินแล้วก็โยนลูกหินเลย เราก็น่าจะรอดไปได้นะ เพราะว่า deck Scarecrow ครับ มันไม่ได้มี negate อะไรขนาดนั้นนะ เพราะมันเป็น deck OTK นั่นแหละ รีฮาครับลบปุ๊บ search นี่เวทนี้ ใบนี้เก่งมากๆนะ บอกว่าฝั่งข้ามไม่สามารถเล็งเป้ามอน Scarecrow ที่เป็นมอนลิงหรือวิซาสตาร์ฟอร์สที่เขาควบคุมครับก็คือการเล็งด้วยการ์ดเอฟเฟกต์อะไรซึ่งเก่งมากๆนะ เพราะว่า deck มันก็เป็น deck OTK ใช่ไหมถ้าเกิดปักไว้เงี้ยแล้วตัวใหญ่ตีมันก็แบบตีได้แบบราบรื่น แล้วก็เทคคันมา รีมูฟ อ๋อถ้าเกิดมอน Scarecrow ครับหรือวิซาสตาร์ฟอร์สสู้กับใครอะรีมูฟทิ้งเลยนะแบบทำลายใครได้ก็รีมูฟทิ้งอะไรเงี้ยซึ่งค่อนข้างเก่งเลยเพราะว่าตัวใหญ่มันจะตีได้3ทีมั้งมันจะมีตัวหมาที่แบบทำให้ตีได้หลายๆครั้งตามตัวที่อยู่ข้างหลังอะไรอย่างนี้ เทคมาสามารถรีมูฟมอนลิง Scarecrow ครับจากสนามหรือจากหลุม ยิงการ์ดหนึ่งใบของฝั่งข้ามคนนี้ยังดีนะไม่ใช่ speed 2ถ้าเป็น speed 2จะยุ่งยากมากๆว่าต่อครับปักเวทเลย แล้วก็โคถือ recharge 2ตัวเหรอ ไอ้พวกนี้มันจะมี text ที่ text แรกครับสามารถสเปรย์ลงในช่องที่อยู่ติดๆกับพวกมอน Scarecrow ได้นะ เสร็จปุ๊บ ลิงก์ต่อครับเป็นไลฮาร์ด ไอคนนี้ถ้าเกิดลิงก์มาครับจะสามารถ search field ของพวก Scarecrow ขึ้นมือได้ ขึ้นมือเลย แล้วก็ปักเลยครับเอฟเฟกก็จะเหมือนพวกทีละเมนต์แหลมเป็นการ์ดซีรีส์เดียวกันนะเมื่อแปะปุ๊บชาก็ได้ search การ์ดที่ติดชื่อแก๊งนั้นๆมาครับอันนี้เป็น field Scarecrow ก็จะ search Scarecrow ขึ้นมือได้ อันนี้ตัวนี้ตัวที่บอกครับถ้าเกิดมันอยู่ในช่องที่แบบตัวลิงก์ชี้ใส่ครับมันจะทำให้ตัวลิงก์ Scarecrow ตีได้ตามจำนวนตัวที่ชี้อยู่ข้างหลังนะ แล้วก็เหมือนเดิมครับมี text สเปรย์นะสเปรย์ลงช่องข้างๆเพื่อนไม่ได้ครับสเปรย์เสร็จปุ๊บลิงก์3เลย ตัวใหญ่ครับ ตัวเนี้ยถ้าเกิดไม่ได้มีของแก้แบบเป็นเรื่องเป็นราวเก่งมากๆนะเพราะบอกว่ามันจะเปลี่ยนมอนฝั่งข้ามทุกตัวไปตั้งกันครับและตัวมันอ่ะจะไม่รับเอฟเฟกต์ของการที่ตั้งกันอยู่ซึ่งน่าจะเอาเรื่องนะต้องใช้มอนลิงก์สู้อะไรเงี้ยและพลังมันใหญ่ด้วย แล้วก็มีเทคชุบด้วยใช่ไหม เธอละครั้งถ้าการ์ดใบนี้อยู่ใน Extra Monster Zone สามารถชี้ Scarecrow level 3ที่อยู่ในหลุมสเปรย์ขึ้นมาได้สเปรย์เสร็จปุ๊บ search นะก็คือสเปรย์ชุบสมมติว่าเขาชุบเป็นหมาใช่ไหมชุบเสร็จปุ๊บได้ search ครับ search เป็นตัวโดดตัวที่เพิ่มพลังอะไรกันโดดปุ๊บแล้วก็ตีได้เท่าไหร่ 2-3 ทีอะไรเงี้ยก็น่าจะ OTK ได้เลยนะ ชุบครับ อันนี้แปลกมากๆนะเพราะปกติมันต้องชุบลงช่องนี้ป่ะเพราะว่ามันจะได้เทค มันจะส่งเทคตรงไหนนะ นี่เนี่ยมอน Scarecrow อ๋อไม่ต้องอยู่ในช่องลิงก์นะอยู่ตรงนี้ก็ได้เนาะ ใช้ได้เหมือนกันเนี่ย ตรงนี้เขาจะเข้าไป turn ครับเรามีลูกหินที่เราถือไว้ครับเราก็โยนเลยเอาตัวรอดไปวันๆนะ ผมแม็กซีด้วยถ้าแม็กซีตรงนี้เขาได้จั่วเท่าไหร่2ใบมาถ้าจำไม่ผิดตรงนี้เรามีชี้นิ้วครับ อย่าให้จั่วเยอะเลยเด็กคนนี้วุ่นวายนะ ชี้นิ้วครับชี้ทิ้งไปเลย รีโซครับ ทีเขาก็จะไม่จั่วของเพิ่มครับเขาจะมีมือแค่ใบเดียวนะมาสู้กับเราเขาบอกตรงนี้เดี๋ยวเราโดนนิบิรูใช่แล้วนิบิรูตัวเดียวเราเคลียร์ได้อยู่แล้ว ทีวิวทิ้งไปเลย แล้วพวกนี้ป้องกันมันศูนย์ด้วยเพราะว่าไอตัวลิงก์ไม่ป้องกันนะ อันนี้พลังแค่เท่าไหร่1,300เอง ติ๋มติ๋มตัวนี้เขาใช้เป็นเวทครับ เวทก็ remove Scarecrow ใช่ไหมแล้วก็ ยิงการ์ดหนึ่งใบบนสนามถ้าเขายิงนิบิรูทิ้งก็อาจจะวุ่นวายนิดนะเพราะว่ามอนเราจะขาดตัวหนึ่ง รีมูฟครับ โอ้เหลือจะเชื่อนะเป็นไปดังกลอุบายครับไอใบที่เราเซตหลอกครับเป็นเวทเร็วใช่ไหมพอเขาจิ้มปุ๊บเราก็ chain เปิดเลยครับ search เลยเขาก็จิ้มฟรีครับนิบิรูเราก็ยังอยู่นะเอาไปช่วยตีตาหน้า search เลย รีโซครับ ไม่น่ามีของแก้ละตัวนี้เรา search ตัวเก่งนะครับเป็น Salamangreat อัลไฟนะเข้า turn ปุ๊บเราได้แบบ run ชุดใหญ่ได้เลย ผ่านเลยครับเข้า turn โจเลย โอ้โจเป็นวีเซลนะไอ้ที่ใส่ตัวเดียวขึ้นจังเลยนะ ก็ช่างมันครับพอไงขึ้นมือมันก็เก่งอยู่แล้วเพราะว่ามันโดดได้ใช่ป่ะ ไม่หนึ่งครับลงตัวที่ search เมื่อกี้เลยกดเทคครับ search กาเซล run ต่อ อ่ะเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะก็ถือว่านิบิรุมันได้ทำงานทำหน้าที่ที่มันควรได้ทำแล้วหลังจากที่ใส่มาหลาย deck นะไม่ได้ใช้สักทีหนึ่ง ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมก็เดี๋ยวไปดู redeck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น redeck ของ deck Scarecrow เมื่อกี้นะครับก็เป็น Scarecrow เนี่ยเพราะมัน OTK ได้ง่ายใช่ไหมมี Thunderbolt Harpy Lightning Storm ครับเอาไว้เคลียร์บอร์ดนะจริงๆมันน่าจะต้องมีนี้ด้วยป่ะมีเป็น Droplet ไหม Droplet ก็ใบอะไรเงี้ยได้แบบเคลียร์ง่ายๆเอามีนี้ด้วยยูริแมทครับก็คือพวกนี้ถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยเขาก็ได้ OTK ได้ง่ายๆเลยนะก็ดู main deck ครับใบแรกเป็นล็อกเบิร์ดนะตามยุคสมัยครับสมัยนิยมแม็กซี่อูราครับใบเดียวแล้วก็เป็นไอตัวนี้ที่เพิ่มรอบตีครับ2ตัว ไอตัวนี้จะเพิ่มพลังอ๋อนี่ตีเจาะเพิ่มพลังตัวนี้เพิ่มพลังตามมอนตั้งการครับตัวละ300แล้วก็ recharge ที่ก็เป็นสเปรย์ใช่สเปรย์จั่วนู่นนี่นั่น แล้วก็เป็นสัมสาระครับวิซาร์นะตัว4ดาวน่าจะมี combo แหละแล้วก็วิซาร์ซาฟอร์ครับสแกโคคาชา นี้บิลุโชคดีนะที่เขาแบบไม่ได้มีชีดาบครับถ้ามีชีดาบคือเจ๊งไงเมื่อกี้โดนตีตายแน่ๆ Thunderbolt ครับฮาร์ปี้เซอร์จังลบแล้วก็มีเป็นดักรูเลอร์ครับ ดักรูเลอร์นี่มัน damage เหลือครึ่งหนึ่งไหมอ๋อเนี่ยไม่ take damage เลยมันจะเก่งเหรอจริงๆเป็น Droplet แต่ Droplet ก็เปลืองของนะ แล้วแต่คนละกัน Lightning Storm ครับพัดเก่าไห่ล้วงแล้วนี่เป็นเวทชุบ พัดใหม่ฟิล3เลยแล้วก็ไอเวทเมื่อกี้ครับที่ว่ากันเล็งนะหนังสือหลับ ชี้นิ้ว1ชี้ดาบ1ครับอันนี้เป็น อะไรเนี่ยเวทสตาร์ฟอร์มั้งไม่แน่ใจนะ อีลิแมทครับแล้วก็อิมเปอร์นะเอ็กต้าก็เป็นพวกตัววิสาตัวที่เก่งมากๆนะถ้าเกิดแบบไม่ได้มาใช้เพื่อ synchro เล่นๆเหมือนพวกไอมาดาโดมอะตัวมันจริงๆเก่งมากๆนะถ้ามันสเปรย์มาชี้ monster 1ตัวบนสนามยิงทิ้งเลยนะแล้วก็เพิ่มพลัง ก็คือได้ยิงมอนฟรีๆตัวนึงแหละ แล้วก็มีพวกนี้ไม่แน่ใจใส่มาทำอะไรนะ มีบาลอนด้วยแล้วก็เป็นไอตัว ซอโซ ไอตัวลิงแก๊งมันครับแล้วก็ตัวลิงแก๊งมันมีคู่นี้ด้วย ซีแลนซิสกับ ลิง5ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Scarecrow นะครับก็เป็น deck OTK นะเล่นหนุกๆขำๆก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูไต2ต่อครับ อันนี้ก็จะเป็นตาที่2นะครับ ตานี้เราก็ได้ run combo ที่เป็นกาเซลนะ สานฝันตามเมื่อกี้ใช่ที่ลงปุ๊บแล้วโดนอีเปอร์2ใบอะไรเงี้ย แล้วก็มีเป็นโค้ดรับโซครับ ไอบอลนี่ใส่ใบเดียวนะ แต่ว่าถ้ามันขึ้นมือก็ดีครับ เพราะว่ามันจะทำให้บอร์ดเราใหญ่ได้มากกว่าที่ควรจะเป็นใช่ไหมล่ะ แล้วก็เป็น Circle ด้วยครับ Circle ก็ ปกติก็เอาไว้ search แต่แหละ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเราเอาไว้ล่ออุลาระนะ เพราะว่าเดี๋ยวไอ้นี่มันจะโม่ใช่ไหมแล้วก็มีแม็กซี่ครับ ถ้าบอร์ดตั้งเสร็จปุ๊บ แล้วเราปาแม็กซี่ draw phase เราก็จะได้เปรียบใช่ก็ประมาณนี้ครับ เริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย เมนหนึ่งครับ ตามสูตรนะปา Circle ครับ เช็คอุลาระ เราจะได้ run ใบอื่นได้แบบราบรื่น อ่ะ เรียบร้อยครับ ได้ดีนะ สบายๆทีนี้ หวานเจี๊ยบ ดีโซครับ ช่างมัน ไปต่อเลย ลงกาเซลครับ ของจริง ตรงนี้ run effect ตรงนี้จะเป็นการ run combo ด้วยกาเซลนะครับ เอฟเฟกเลย โม่เป็นสปินนี่ครับ สปินนี่ ชุบขึ้นมา แล้วก็เอ็กซีเป็นม้า เอฟเฟกมาครับ ถอดไส้สเปรย์หนึ่งตัว สเปรย์เป็น ซามาเกะออฟไฟครับ อย่างที่บอกครับ พอ deck เราจะวนเวียนอยู่แค่ไอออฟไฟนี่ไม่ก็เป็นกาเซลแหละสองตัวครับเล่นเป็นหลักๆนะ เอฟเฟกครับ เมื่อน้องว่าสเปรย์ครับ search เป็นวีเซลขึ้นมือ แล้วก็ลิงก์ต่อเลย เป็นแมว แมวครับ ลิงก์เซอร์ฟิล เสร็จปุ๊บไปต่อเลยสไลด์วูฟครับ แล้วก็วีเซลที่ search มาเมื่อกี้ มีซาลเกส2ใบหรือมากกว่าในหลุมครับ สเปรย์ได้ สเปรย์ลงช่อง ที่สไลด์วูฟชี้ครับ เอฟเฟกจะได้เก็บเลย ตรงนี้ปกติแล้วเราจะเก็บกาเซลมาถือไว้เพื่อโดดตามตาในตาหน้าใช่ไหมล่ะ แต่ตรงนี้เรามีกาเซลบนมือครับ เราก็เก็บเป็น salamangreat fire ก็ได้เผื่อไว้เล่นตาหน้านะ แล้วก็ไปต่อเลย ลิงก์เป็นแมวครับ ปั๊มไปเยอะๆนะ แล้วก็ไปต่อครับ ที่โทกาฮิเมะ จริงๆอ่ะถ้าเกิดแบบมีที่เอาใครออกเดียว เอาเป็น ไอ้นี่ไหมไม่ค่อยได้ใช้ว่ะวิคิด เอาใครสักคนออกก็ใส่แมว3ตัวน่าจะดีกว่านะ เพราะว่าบางทีแบบแมวมันอาจจะหมดก็ได้ ตัวนี้ไปต่อครับ เป็นโทกาฮิเมะ เอฟเฟกเลยชุบ เป็นใครก็ได้นะ เพราะเดี๋ยวเราจะลิงก์ต่อเลย ลิงก์เป็น Raging Phoenix ครับ แล้วก็เอฟเฟกต์วีเซลเลย เพราะตรงนี้เดี๋ยวเราจะจั่วใช่ไหมวีเซลสเปซขึ้นฝั่งนู้นแล้วโทกาฮิเมะครับ ยิงแล้วก็ขึ้นมา โอ้จั่วใจนี่นะ ซ้ำๆครับ จริงๆมันควรจะจั่ว hand trap มาช่วยนะ เป็นแบบอิมเปอร์เวลเลอร์อุระระอะไรเงี้ยก็ดีกว่า ตรงนี้ไม่เป็นไรครับว่าต่อ โทกาฮิเมะครับ เห็นมอนสเปซขึ้นฝั่งข้าม ชุบตัวเองขึ้นมา สั่งยิง Raging Phoenix เลยนะครับ แล้วก็รีมูฟแมวนะ การยิงที่เราโม่ไปร้อยเมื่อตะกี้ ขึ้นมา แล้วก็ปักฟิลครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเทนเซนะ เป็น Raging Phoenix ครับ เพื่อจะ search ใบเคาน์เตอร์ขึ้นมา ลิงทับเลย เอฟเฟกครับ เมื่อเทนเซนะ search การ์ด Salamangreat 1ใบจาก deck ขึ้นมือได้ เป็นใบเคาน์เตอร์ negate อะไรก็ได้ และตรงนี้ครับ ความเก่งของโคโซอย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดเรามี มอนลิงครับ สามารถสั่ง special ได้ครับ ตรงนี้เรามีคู่สีนี้ค่ะ เราก็ special เลย เสร็จปุ๊บลิงทิ้งเลยครับ คู่กับโทกะฮิเมะนะ เพราะว่าโทกะฮิเมะครับ เวลาชุบเสร็จแล้วเนี่ย เหลือมันไปทิ้งไว้บนบอร์ดไม่เก่งครับ เอามันไปรอในหลุมเก่งกว่านะตรงนี้เราลิงก์ต่อครับเป็นไพโลฟินิกครับ คนนี้เล่นคู่กับโคโซเก่งมากๆนะ เอฟเฟกต์โคโซครับ speed 2ใช่ไหมรีมูฟมันแล้วก็สั่งลิงก์ได้ครับ ตัวนี้เรามี field นะ เราก็สั่งเทนเซไพโลพินิกได้ แล้วก็เอฟเฟกต์ไพโลพินิกครับ ถ้าเกิดเทนเซมาเราจะทำลายบอร์ดฝั่งข้ามทั้งหมดเลยนะ ล้างบอร์ดทิ้งหมดเลย ก็ค่อนข้างเก่งครับ ตัวนี้เรามี1 negate ใช่ มี1แม็กซี่แล้วก็มี1ล้างบอร์ดนะ แล้วก็มีเป็นโทกาฮิเมะด้วย ช่วยยิงตรงนี้นั่น น่าจะได้ประมาณหนึ่งอยู่ เซต2ใบครับ เซตหลอกใบนะ เพราะว่าไอ้นี่เรา search มาใช่ไหม ถ้าเราเซตใบเดียวเขารู้แน่ๆครับ เพราะงั้นเราต้องเซตใบหลอกไปใบหนึ่ง แล้วก็พัดเลย เหมือนเดิมครับ ตามสูตรนะ บอร์ดได้เปรียบครับ มีแม็กซี่ครับ โยนทิ้งไปเลย ลุ้นเอา ตัวนี้ โดนเป็นชี้นิ้วครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเขาแบบชี้เป็นแม็กซี่เงี้ยก็พอเข้าใจได้ แต่ว่าเขาชี้เป็น โทกะฮิเมะนะ ซึ่งแปลกประหลาดมากๆ ไม่ดูเหมือนกันเลยว่าชี้ทำไม เพราะว่า ไอ้นี่ไปท่าแถบอยู่แล้วอะแต่ว่าไม่แน่ใจนะ ดูต่อแล้วกัน รีโซครับ ถ้าเกิดเขาชี้แม็กซี่ครับยังพอแบบคิดบ้างนะว่าจะ negate ดีหรือเปล่าใช่เพื่อที่เราจะเอาแม็กซี่จั่วแต่ตอนนี้พอเขารีมูฟโทกะฮิเมะก็ปล่อยไปแล้วกันไม่ได้เกี่ยวกับ combo ละ เป็นหนึ่งครับ เป็น Mathmech ด้วยครับ อันนี้ยิ่งประหลาดใจใหญ่ครับว่าทำไมเขาถึงไม่ไอ้นี่นะเขายอมโดนแม็กซีดีกว่าโดนโทกะฮิเมะเหรอ ไม่แน่ใจเลยตรงนี้ ลิงก์ต่อครับ เป็นอามิลาด ทีนี้เขาน่าจะรู้ครับว่าไฟโลพินิกมันเทนเซได้นะ แล้วก็ระเบิดบอร์ดครับ ซึ่งไออามิลาดเนี่ยมันบอกว่า speed 2ครับ tribute การ์ดใบนี้แล้วก็ชี้มาฝั่งข้าม1ตัว ตัวนั้นจะไม่ถูกทำลายด้วยเอฟเฟกต์การ์ดครับ ก็คือถ้าเกิดเราสั่งล้างบอร์ดเนี่ย เขาจะ เลี้ยงมันไว้ได้ตัวหนึ่ง แล้วก็มีการลิงก์ครับ เขามีเป็นพาเลเอ็กซิส ถ้ามีการลิงก์ special ได้ special เสร็จปุ๊บเรียกเพื่อนหนึ่งตัว ตอนนี้แม็กซี่ก็ยังรัดอยู่นะจั่วรัวๆจั่วไอ้นี่อีกแล้ว น่าเบื่อจังเลย2ตัวครับ ตัวนี้เขามี3ตัวแล้วครับ ไม่แน่ใจนะว่าจะโดนอะไรหรือเปล่า เพราะงั้นตรงนี้เราเคลียร์บอร์ดทิ้งไปก่อนเลย ใช้เป็นโคลับโซครับ รีมูฟเลย แล้วก็ฟิลครับสาวเทนเซ เป็นไพโลฟินิก เอฟเฟกเลยเมื่อเทนเซครับล้างบอร์ดฝั่งข้ามเลยก็ระเบิดทิ้งหมดเลยนะ เขาใช้อามิลาครับตามสูตร เลี้ยงไว้ตัวหนึ่งอีกตัวก็ระเบิดทิ้งไป ทีนี้เขาเสีย normal summon แล้วครับ มันไม่น่าทำอะไรได้ครับ ตรงนี้ อ๋อมีเป็น Ignister ด้วย ไอคนนี้มันจะชี้ไซเบอร์ใช่ไหมแล้วก็ใบ แล้วก็สเปรย์ครับ มันจะกลายเป็น8ดาวเหมือนเดิมนะ ตัวนี้แปลกๆครับ ตัวนี้เรายังมีเคาน์เตอร์อยู่นะ เพราะงั้นไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าถ้าเกิดลงมาเงี้ยจะสู้เราครับ เขาต้องใช้เฟกครับ พอใช้เฟกปุ๊บ เรามีเคาน์เตอร์ครับ negate แล้วก็ระเบิดทิ้งไปเลย โอ้สเปรย์ครับจูอิมเปอร์นะ อิมเปอร์เนี่ยมันเก่งน้อยกว่าเวเลอร์ตรงนี้แหละ ถ้าเกิดจั่วตรงนี้มันจะใช้ไม่ได้ใช่ ตรงนี้ลงเป็นสเปซเมดครับ ถ้าเกิดเขาชุบเนี่ยเราใช้เคาน์เตอร์นะ negate ทิ้งก็จบละ เพราะว่ามือเขาเหลือแค่ใบเดียวครับ ไม่น่าจะสู้ได้หรอก โอ้เรียกเวเลอร์เวเลอร์ก็มานะ ก็สบายเลย จะได้ประหยัดเคาน์เตอร์นะ ถ้าเกิดสเปซเมดใช้เฟกเราใช้เวเลอร์โยนไป ถ้าเกิดใบนี้เป็นอะไรสักอย่างครับ เราใช้เคาน์เตอร์ negate ทิ้งก็น่าจะจบง่ายๆเลย ตัวนี้เอฟเฟกครับ เอฟเฟกแถมนะ ถ้าเกิดมีมอนลิงก์สเปรย์มาครับ ก็ชี้แล้วก็ยิง life ตามพลังได้ เอฟเฟกของสเปซเมดครับ จะชุบหนึ่งตัวนะ คิดว่าน่าจะอยากลิงก์ต่อครับ ตัวนี้เรามีเวเลอร์ที่จั่วมาจากแม็กซี่เมื่อกี้ใช่ แล้วก็โยนเลย negate มือใบเดียวครับ ไม่น่าจะไหวละ เพราะยังไงเรายังมีเคาน์เตอร์อยู่นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมก็เป็นที่น่าสงสัยนะ ว่าทำไมถึงชี้เอาโทกะฮิเมะทิ้งไปแล้วเหลือแม็กซี่ไว้นะ เพราะถ้าเกิดไม่มีแม็กซี่ครับ เราก็จะไม่มีเวลเลอร์เมื่อกี้ใช่ไหมเราก็จะเปลืองของนิดนึง ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมก็เดี๋ยวไปดู list ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck Mathmech เมื่อกี้ครับ ก็เป็น Mathmech ที่เป็นลิงก์นะตามสูตรครับ ก็น่าจะเล่นเป็นไอตัวพวกนี้แหละ แล้วก็โม่ใช่ไหมโม่ตัวฟิวชั่นไปคอย negate นู่นนี่นั่น ก็เดี๋ยวดู main deck ครับไปแรกเป็นเวลเลอร์กับล็อกเบิร์นนะก็ตามสมัยนิยมครับดอทสเกปเปอร์ไมโครโคดเดอร์แม็กซี่อุลละ แล้วก็เป็นพวกไฟวอลนะ มีตัวนี้เพื่อนมาด้วยสีส้ม คู่นี้เก่งนะให้ได้ตัวลิงก์ แล้วก็เป็นซิกมาครับ addition subtract multiply diameter circular circular นี่มันกลับมา 3 ใช่ป่ะ มันเหมือนไม่เคยเหลือ 2 มั้งจำไม่ได้เหมือนกัน Firewall Defenser ครับ Palo Exceed ไอตัว Ignister เมื่อกี้ครับ Nibiru ด้วย Harpy Cynet Mining ครับ พวกนี้เป็นไซเบอร์นะ Cynet Mining ก็เก่ง อันนี้เป็นเวทชุบของพวก Mathmech พัดเก่าครับ แล้วก็เป็น Small World มันก็ search พวกนี้ได้หมดแหละ ทีนิ้วชี้ดาบครับ Imperm 2ใบ ไอ้กับดักสามเหลี่ยมครับ ที่ชุบแล้วก็ Exceed ของพวกแก๊ง Mathmech นะ อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ครับ เคาน์เตอร์ของใครอ่ะ ของโคทอกเกอร์เหรอ ก็บอกจบมันจะเป็นพวกตัวพวกนี้แหละมั้ง ก็เดี๋ยวดูเอ็กซ์ตร้าครับ เป็นพวกเซตปกตินะของพวก Mathmech ครับ แล้วก็มีตัวลิงก์นู่นนั่น มีนี่ด้วย อัปเดตจัมเมอร์ครับ เล่นคู่กับนี่นะ OTK ที่เหลือก็น่าจะเดิมๆนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับ deck Mathmech นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ